โอ้ ม้านี่สง่างามเหลือเกิน
เจอไอ้ตัวระวังกันนะพวกเรา
อุ้ยโอ้โห
พ่อคุณเอ้ย ดูสิม้ารูปงามเหลือเกินช่วยจับทีได้ไหมพ่อม้าสีทองนะสวยงามเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ยแยกเคลียร์กูอีกแล้ว
งดงามจริงๆ ถนัดนักเลยเรื่องจับม้าเนี่ยจริงๆถนัดมากถนัดมากเลย
เฮ้ย ตัวหลังนะประกบหลัง
ไอ้ จับเลย
อ้าว
เฮ้ย อะไร
อ้าว ทำไมจับง่ายแบบนั้นไม่ได้ฮะจับได้เหรอ
จับได้เลยตัวหนึ่ง
แสดงว่า
ขี่เลย
พี่ทิ้งระวังนะ
ไอ้ตัวนี้
เนี่ยอีกตัวนั้นมันจัดการเลย
ต้องจับเองพ่อม้าเอ้ยพ่อคุณลักษณะท่าทางดีเหลือเกินลักษณะนี้ไม่เหมือนม้าไทยไม่เหมือนม้าฝรั่งไอ้นี่ต้องม้าอินเตอร์เดียแน่นอน เย่ โตซิตี้ฮัมนาฮีโตเลงเก โตเลงเก
เฮ้ยเฮ้ย
สันมัก
เฮ้ย
เอราซาทินาโตเลงเก
เฮ้ย
โลปโกโลนาเฮโตนาสันนักปกันเตโบ
เฮ้ยมึงจะวิ่งมากดิเนี่ย
โอนาฮี
แล้วฉันไปตัวไหน
อะไรกูวายปมาอะไรกูวายปมาเอริกาโอนาฮี
ฉันชอบไอ้ม้าตัวนี้
ฮัมนาซินาซาดุเอ ฮัมนาซินาซาดุ ฮัมนาซินาซาดุฮัมนาซินาซาดุ ดาบี ฮินาฮี เอ
กูอยากจะดูว่ามันจะจับได้ตอนไหน
เอ๊ะ
ไอ้จับม้ากับเพลงโซเล่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วจะไป
ทำไมรู้สึกเขาเคลิ้มกับเราแต่เขาไม่ยอมที่จะย่อขาลงเพื่อให้เราจับได้สงสัยจะต้องเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วต้องเป็นญี่ปุ่นแน่ๆเลย
เฮ้ย นี่
ตามใจมาเลย
โซ
จะร้องอะไรเรื่องมาเลย
ลุงร้องจับม้าเพลงโซเล่เนี่ยกูก็ไปสอนลูกสอนหลานไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
อีสันโน
เฮ้ย
สักุโรยิวะ คาราฮิ โอนาเตลิยังทะไค ไอโต มึงมาให้กูขี่ซะดีๆถ้ามึงไม่ให้กูนั่นนะขี่ มึงจะโดนตีนะจ๊ะไอ้โต อิสันเน สกุโรนุยัว ฮารานี เออนะเกดียนะไค มันก็ไม่ยอมอีก เราจะทำอย่างไรดีกับมันดี ต้องเป็นเพลงฝรั่งแล้ว เรา ที่กล่าวหวัง ปาดมือขวา อย่าได้พลังให้ชีพ พลาน มา โยดอาชา ที่น่า รัก หลายปีแล้ว ไม่ประจักษ์ เหมือนเจิดจาง มาคราวนั้น เลิกอีกนาน
ไม่ได้มา
เยี่ยม
มา หายหน้า ไปตั้งนาน ไม่ผ่าน ผ่าน
เพราะโควิด
ไม่แปลกใจเลยทำไมไม่มีงาน
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นนะครับอยู่เฉย
เจ้าบุญบ้านนะหวังจะใช้มือขวานะ จับม้านินนะ จะลองดูว่าม้านินจะตายหรือเปล่านะ
จับได้ไหม
เจ้าขุนบ้านจับม้านินได้นะ
ม้าพิเศษชัดๆเลย ถ้าเป็นม้าตัวอื่นตายหมดแล้วนะเนี่ย
ครับผม มาตามมาตามมา
ระหว่างสามคนกับสองมานะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณคุณยายนะ
ยายด้วยนะครับ
ตามกันไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายนะฮะ
แรงเลยครับคุณยาย
สามคนนะครับสองมานะครับหวังจะเดินทางเข้าแผ่นดินปัญจลานะ
เออไอ้พวกนี้ก็บ้าตามกูได้เว้ย
ไปเลย เอาไป
ฉากนี้พระชมสัมผัสกับ นางเอกนะ